มันคุ้มค่ามากๆ มันเบี้ยน่ารักสุดๆ ประกันสุขภาพของคนที่มีสวัสดิการอยู่แล้ว BB Planner สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บี บี ก็เอาประกันสุขภาพของคนที่มีสวัสดิการอยู่แล้วมาฝากนะคะ บางคนอาจจะมีประกันกลุ่ม บางคนอาจจะมีประกันสุขภาพแผนเดิมที่ถือไว้มานานมากๆแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้อยากซื้อประกันตัวที่มันเป็นเหมาจ่ายตั้งแต่บาทแรกเนาะ เพราะว่าค่าเบี้ยประกันมันสูงมากๆ วันนี้บีบีเลือกมาหนึ่งแบบประกันที่มันตอบโจทย์มากๆ แล้วที่สำคัญก็คือมันเบี้ยน่ารักสุดๆเลย ตอนท้ายคลิปอย่าลืมดูเบี้ยประกันนะคะ จะบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆ และเหมาะกับคนที่มีประกันสุขภาพแล้วจริงๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลย Extra Care Plus นะคะ เป็นความคุ้มครองสุขภาพนะคะที่สามารถมีเพิ่มขึ้นได้จากสุขภาพเดิมนะคะ บางคนอาจจะมีในส่วนของประกันกลุ่ม บางคนอาจจะมีในส่วนของประกันสุขภาพที่ถือมานานๆแล้ว แล้วไม่อยากยกเลิก อยากจะแบบหาประกันที่มัน top up ความคุ้มครองเข้าไปเพิ่มนะคะ แบบนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวพี่บีพาไปดูค่ะว่าแบบนี้มันหน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงเหมาะกับคนที่มีประกันสุขภาพหรือว่าประกันกลุ่มอยู่แล้วนะคะ คือต้องบอกก่อนค่ะว่าแผนนี้มันมีในส่วนของความรับผิดส่วนแรก ก็คือ deductible นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินจากประกันรถเนาะที่มี deduct deduct นั่นแหละค่ะ คล้ายกันเลยนะ ซึ่งเราออกแบบมานะคะสำหรับความรับผิดส่วนแรกเราต้องรับผิดชอบเองหรือหาเจ้าภาพนะคะ อาจจะมีประกันกลุ่มนั่นแหละที่เป็นเจ้าภาพในส่วนของส่วนแรกนะคะ ตัว deductible ก็คือการที่เราหาเจ้าภาพหรือหาคนรับผิดชอบส่วนแรกที่เหลือเราจะคุ้มครองให้ ให้ดูเส้นนี้นะคะ เส้นสีน้ำเงินเป็นความรับผิดส่วนแรกที่กำหนดเราอาจจะไปเบิกกับประกันกลุ่ม ไปเบิกกับ ประกันสุขภาพที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ที่เหลือนะคะ ในส่วนของตัวเส้นสีชมพูนี้ก็จะเป็น Extra Care Plus นะคะที่จะคุ้มครองให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเหมาะกับใครบ้างนะคะ ก็อย่างที่บีบีบอกไปเนาะมันเหมาะกับคนที่มีประกันกลุ่มที่ทำงานให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็คนที่มีประกันสุขภาพส่วนมากจะเป็นคนที่แบบมีรุ่นเก่าอ่ะ อาจจะไม่ได้เหมาจ่ายอาจจะมีค่ารักษา สามหมื่น ห้าหมื่น อะไรเงี้ยแล้วแบบกังวลว่าถ้าสมมติว่ามันต้องลงมีดขึ้นมาผ่าตัดขึ้นมาจะเป็นผ่าตัดไส้ติ่งอย่างเงี้ย อยากจะส่องกล้องนึกภาพว่าค่าผ่าตัดส่องกล้องก็น่าจะแบบหลักแสนเนาะบางบางที่ก็แบบสองแสนกว่าบาทอะไรเงี้ยก็เออ top up ตรงนี้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คนที่ไม่ซีเรียสแล้วเนาะไม่ซีเรียสในเรื่องของความรับผิดส่วนแรกก็คือ สองหมื่น แรกเนาะฉันสามารถจ่ายเองได้ที่เหลือก็ให้บริษัทจ่ายเป็นเหมาจ่ายค่ารักษาไป ในกรณีนี้ก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบแข็งแรงหน่อย แล้วคิดว่าตัวเองไม่อาจเจ็บเล็กไม่เจ็บน้อยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเจ็บก็คงอาจจะเจ็บใหญ่เลย ไปผ่าตัดไส้ติ่งเลย ไปแบบ admit เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองหมื่นแรกฉันรับความเสี่ยงเองได้ แบบนี้ก็เหมาะนะคะ เหมาะ ก็ลองดูนะคะ ส่วนใหญ่แผนนี้จะเป็นคนที่มีประกันกลุ่มนั่นแหละเนาะ เพราะว่าประกันกลุ่มจะมีค่ารักษาพยาบาลให้ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็เอาไป top up กันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ สิบสาม หมวดนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด สาม แผนนะ มีแผนค่าห้อง สองพัน สี่พัน แล้วก็ สี่พัน นะ เอ๊ะ แผนสองกับแผนสามค่าห้อง สี่พัน เท่ากันแล้วมันต่างกันยังไง ทุกอย่างเหมาจ่ายตามจริงเหมือนกันหมดเลย มาดูตรงนี้ค่ะ ในส่วนของวงเงินความคุ้มครองแล้วเนาะ แผนหนึ่งค่าห้อง สองพัน จะมีความคุ้มครองนะคะ อยู่ที่ สองแสน แล้วก็แผนสองค่าห้อง สี่พัน ความคุ้มครองต่อครั้งนะคะ อยู่ที่ สองแสน แล้วก็แผนสามค่าห้อง สี่พัน แต่ว่าความคุ้มครองเป็น ห้าแสน ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ซึ่งเบี้ยประกันมันถูกมากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับประกันที่มันคุ้มครองตั้งแต่บาทแรกเนาะ ซึ่งทั้งสามแผนนี้จะมีในส่วนของความรับผิดส่วนแรกนะ อยู่ที่ สองหมื่น บาท หมายความว่า สองหมื่น บาทแรกในบิลนั้นๆ ต้องหาเจ้าภาพมารับผิดชอบตรงนี้ก่อน แล้วตัว Extra Care Plus นะคะ ถึงจะทำงานให้ อ่ะ มาดู สิบสาม หมวดกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหมวดที่หนึ่ง ค่าห้องค่าอาหาร ค่าบริการโรงพยาบาล หมวดที่สอง ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะคะ หมวดที่สามเนาะ ค่าแพทย์นะคะ แล้วก็หมวดที่สี่ ในส่วนของค่าผ่าตัดต่างๆ ค่าห้องผ่าตัดค่ะ แพทย์วิสัญญี ค่าแพทย์ผ่าตัดก็จะอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็หมวดที่ห้า ก็คือการผ่าตัดใหญ่แบบไม่เข้านอนโรงพยาบาล Day Surgery นั่นเอง จริงๆจ่ายตามจริงหมดเลยนะคะ ในกรณี admit จ่ายตามจริงหมดเลย ยกเว้น สองจุดสี่ เนาะ ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองนะคะ หรือว่าค่ายากลับบ้านนั่นเอง สูงสุดไม่เกิน เจ็ด วัน แต่เขาให้ได้แค่ หนึ่งพัน บาทเนาะ ปกติสวัสดิการเดิมเราจะมีค่ายาอยู่แล้วแหละ ตัวนี้ก็มาช่วยอีก หนึ่งพัน บาทให้ได้อีก เจ็ด วันนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดู ซึ่งส่วนอื่นจำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็มีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสามเนี่ย เราจำแค่ค่าห้องให้ได้ แล้วก็ค่ายา นอกนั้นคือไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ จ่ายตามจริงทั้งหมดนะคะ จ่ายตามจริงทั้งหมดนะคะ มีแค่ค่ายากลับบ้านกับค่าห้องเท่านั้นเองที่เราจะ top up บางทีเราอาจจะมีค่าห้องในส่วนของประกันกลุ่มอยู่แล้ววันละ สี่พัน แล้วก็มา top up เป็นแผนหนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นค่าห้องวันละ หกพัน แล้ว นึกภาพออกไหม แล้วก็ค่าห้องนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องมารวมในส่วนของ deductible นะคะ ตัวนี้ทำงานเลยนะ มันจะไปรวมในส่วนของ deductible ก็เพราะเฉพาะแค่ค่ารักษาเหล่านั้นต่างๆ แต่ค่าห้องทำงานเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ หมวดที่หกลงมานะคะ เราก็รู้อยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่หมวดที่หกลงมา มันจะเป็นในส่วนของตัวที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะ ก็ ก็หมวดที่ หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง นะคะ ก็ไม่คุ้มครองหมดเลยนะคะ หมวดที่เจ็ดที่ว่าการบาดเจ็บนะคะ จากอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็ไม่คุ้มครองนะ ไม่คุ้มครองทั้งหมดนะคะ เราจะคุ้มครองแค่หมวดที่ สิบสอง เท่านั้น ก็คือค่ารถโรงพยาบาลฉุกเฉิน ตั้งแต่หมวดที่หกลงมาคุ้มครองแค่หมวด สิบสอง หมวดเดียว คือค่ารถโรงพยาบาลฉุกเฉิน follow up ไม่ได้ อุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้ ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะ เน้นเอาไว้ admit จริงๆนะคะ ส่วนวงเงินเราจะเลือก สองแสน หรือ ห้าแสน ก็แล้วแต่เรานะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ เคสแรกนะ กรณีคุณคุณ เอ นะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี เป็นพนักงานบริษัทเอกชนเนาะ เขามีสวัสดิการเดิมอยู่แล้วนะ มีค่าห้องอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อวัน ค่าผ่าตัด แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน อันนี้แทบจะจริงมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าพนักงานบริษัทจะมีเนี่ย ประกันกลุ่มให้ประมาณเนี้ยเนาะ ที่บีบีเจอมาในลูกค้าหลายๆท่านนะคะ อ่ะเขามีให้ตามนี้เนาะ แล้วก็คุณเอเนี่ยป่วยเป็นไส้ติ่งนะคะ นอนโรงพยาบาลไปสองคืนนะคะ ก็เป็น สามพันสองร้อย บาทคูณสองก็เท่ากับ หกพันสี่ร้อย เนาะ อันนี้ส่วนของค่าห้องเนาะ ค่าผ่าตัดนะคะ แล้วก็ ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท รวมทั้งสิ้นนะคะ รวมค่าห้องด้วยนะ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท อ่ะ ในกรณีที่เขามี Extra Care Plus แผ่นหนึ่งนะ แผ่นหนึ่งก็คือเหมาจ่าย สองแสน ค่าห้อง สองพัน เนาะ ส่วนแรกนะคะ ตัวสีน้ำเงินตรงนี้เขาเบิกจากสวัสดิการของบริษัทที่เขามีอยู่เนาะ ก็มีค่าห้อง พันสองร้อย ก็ได้ สองพันสี่ร้อย เนาะ แล้วก็ค่าผ่าตัด แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆ เขาเบิกได้ สองหมื่นห้าพัน ในส่วนของตรงนี้เนาะ ที่เหลือนะคะ ก็จะเอามาเบิกในส่วนของ Extra Care Plus นั่นเองค่ะ ค่าห้อง สองพัน เป็น สี่พัน นะคะ แล้วก็ค่าผ่าตัดค่ารักษาพยาบาลอีก หกหมื่นสี่พัน บาท เท่ากับว่าเคสนี้ไม่ต้องจ่ายเองเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ถ้าวันนี้เขามีแค่สวัสดิการตรงนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกรณีด้านล่างนี้นะคะ อ่ะ ก็เบิกเหมือนเดิมเลย ค่าห้องนะคะ สอง สองวันเนาะ สองพันสี่ร้อย แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลกับค่าผ่าตัดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ที่เหลือนะคะ เราต้องจ่ายเองนะ หกหมื่นแปดพัน นะคะ อันนี้ให้ดูแบบมี Extra Care กับไม่มีนะคะ ถ้ามีเราไม่ต้องจ่ายเองเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเลย หกหมื่นแปดพัน บาท แบ่งเป็น ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็หักสวัสดิการที่เราแบบเบิกไปนะคะ ก็นั่นแหละ หกหมื่นแปดพัน เราต้องจ่ายเองนะคะ ก็หนักอยู่นะ ถ้าเราไม่มีเลยเนาะ อ่ะ ในส่วนของกรณีที่สองนะคะ คุณบีอายุ สามสิบห้า แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เขามีประกันสุขภาพนะคะ อ่า ของบริษัทมกราประกันชีวิตนะ อยู่ที่ สองพัน ค่าผ่าตัดค่าห้องก็ ค่าผ่าตัดและค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะคะ สี่หมื่น นะคะ แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้เขามี เรื่องของปอดนะคะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจต้องการผ่าตัดนะคะ สามคืนนะคะ ก็คือ หกพัน บาทค่าห้องเนาะ ในส่วนของ สามวันก็เป็น หมื่นแปดพัน ค่าผ่าตัด กับค่ารักษาพยาบาลอื่นๆก็คือ สองแสน หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งสิ้นก็คือ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เอามาดูตัวอย่างแรกในกรณีที่เขามี Extra Care Plus แผนสามนะคะ ในส่วนของส่วนแรกก็ใช้สวัสดิการเดิมก็คือประกันสุขภาพเดิมที่เขามีอยู่แล้วนะ ก็เป็นทั้งหมดเนาะค่าห้องสามวัน หกพัน แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะอยู่ที่ สี่หมื่น หลังจากนั้นเขาก็มาเบิกในส่วนของ Extra Care Plus ค่ะเนาะตัวนี้ได้ค่าห้องเพิ่มอีก สี่พัน นะคะ แล้วก็มีค่ารักค่าค่าผ่าตัดกับค่ารักษาพยาบาลอื่นที่เรารับผิดชอบให้ ซึ่ง วงเงินแผนสามจะมี ห้าแสน เนาะ อันนี้ก็คือ cover อยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องจ่ายเอง ในกรณีที่ไม่มีบ้างล่ะ ในกรณีที่ไม่มีเนาะ ก็จะเบิกได้แค่ในส่วนของสวัสดิการเดิมที่มีอยู่ในส่วนของตรงนี้เลย ตรงนี้ต้องจ่ายเองนะคะ ในส่วนตรงนี้อยู่ที่แสนแปดนะ แบ่งเป็นอะไรบ้าง ก็ สองแสนสองหมื่นแปดพัน หักกับอันเดิมเนาะที่ที่เขาจ่ายไป สี่หมื่นหกพัน นะ ก็ แสนแปดหมื่นสองพัน ต้องจ่ายเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเงื่อนไขการรับประกันกันบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถซื้อได้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีถึง เก้าสิบ ปี แล้วก็ต่อสัญญาได้จนถึงอายุ เก้าสิบแปด ปีเลยนะคะ คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ส่วนการตรวจสุขภาพก็เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทเลย ส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวแข็งแรงดี อันนี้ไม่ตรวจสุขภาพอยู่แล้ว แต่ในกรณีที่เรามีการแถลงไปว่าเราเคยรักษาเจ็บป่วยนู่นนั่นนี่ ถ้าบริษัทเขาอยากจะดูสุขภาพปัจจุบันเขาอาจจะให้เราตรวจนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยอะไรหลายๆอย่างแล้วกันเนาะ ซึ่งต้องส่งเคสเข้ามาก่อน แต่ไม่แนะนำให้ปกปิดนะคะ เพราะการปกปิดมันทำให้บริษัทเรา ประเมินความเสี่ยงจริงๆไม่ได้นึกภาพไหม มันก็มีผลในอนาคต ถ้าสมมุติว่าเราไปเป็นโรคอะไรจริงๆ แล้วบริษัทไปดันไปเจอว่าเคยเป็นมาก่อนแล้วไม่ได้เปิดเผยไปเนี่ย มันก็มีปัญหาทีหลังได้ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็มีระยะเวลารอคอยเนาะ เอ่อ สามสิบ วันแรกโรคทั่วไปนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในส่วนของ แปด โรคนี้นะคะ อ่ะ น้องเบบีขึ้นมาให้ดูเนาะ โรคทั่วไปก็คือพวกเจ็บป่วยทั่วไป อาจจะเป็นไข้เลือดออก โควิด อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าโรคอื่นๆ โรคทั่วไปนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็คือ แปด โรคนี้นะ มี เนื้องอกถุงน้ำมะเร็งนะคะ ริดสีดวงไส้เลื่อน ต้อเนื้อต้อกระจกนะคะ ทอนซิลอะดีนอยด์ นิ่วทุกชนิด เส้นเลือดขอดที่ขา แล้วก็เยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ก็ทุกบริษัทก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะ อ่ะ ตัวอย่างเบี้ยประกันที่เราบอกว่าถ้ามีความรับผิดส่วนแรกเบี้ยประกันมันถูกมาก ถูกมากจริงๆทุกคน เดี๋ยวบีบีให้ดูตัวอย่างนะ อ่ะ มีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามเนาะ ตามอายุตามนี้เลยทุกคนเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนสาม ผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ ปีก็ได้ เบี้ยประกันรายปีนะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท เธอค่ารักษา ห้าแสน แล้วค่าห้องอ่ะแบบทำงานทันทีอยู่ที่ สี่พัน เนาะ คือเบี้ยประกันมันไม่ได้แรงเลย ถ้าเกิดเราจะมา top up เราลองนึกภาพตามถ้าวันนี้เราจะซื้อประกันสุขภาพสักเล่มหนึ่งเอาแบบเหมาจ่ายตั้งแต่แรก ต้องมี สองถึงสามหมื่นนะผู้ชายอายุสามสิบอะนึกภาพไหมอืม อันนี้สวัสดิการเดิมที่เรามีอยู่แทนที่เราจะไปจ่าย สองถึงสามหมื่นเรามา top up ตรงนี้มันประหยัดไปได้เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำมากๆสำหรับคนที่มีสวัสดิการอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพง คุณสามารถใช้สวัสดิการที่คุณมีอยู่ แล้วก็มา top up เป็นตัว Extra Care ได้นะคะ เนาะสำหรับท่านไหนนะที่สนใจก็ตามเดิมเลยนะคะติดต่อ บี บี ได้ทุกแพลตฟอร์มช่องทางเดียวกัน ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือ BB Planner นะคะ หรือ add มาที่นี่ก็ได้นะคะ อย่าลืมใส่ at นะคะ เดี๋ยวไม่เจอกันนะคะ ส่วนใครเร่งด่วนก็โทรมาหา บี บี ได้นะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแผนเหมาจ่ายเอ็กต้าไปแล้วเรารู้สึกชอบไหม ดีมากๆเลยใช่ไหมสำหรับคนที่มีสวัสดิการอยู่แล้ว แล้วก็กำลังหาเบี้ยประกันที่แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็top up สวัสดิการเดิมที่มีอยู่ก็แนะนำแผนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ และเหมือนเดิมค่ะติดต่อ บี บี ได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนเดิมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือ BB Planner นะคะส่วนวันนี้ บี บี ก็อาจจะทิ้งไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้ บี บี ทำแบบประกันแบบไหนรีวิวประกันอะไรนะของเมืองไทยก็จะมารีวิวให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะ แกะแบบแบบต่อแบบละเอียดลึกๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย